สวัสดีครับ มื้อนี้ ยามแลงๆพี่น้อง มาพ้อกับบ่าวแดนอีสานใต้แล้วครับ มื้อนี้ บ่าวแดน คืออยากกินตำบักยมครับ แต่บ่าวแดนสิบ่ขึ้นนะครับ พี่น้อง บ่าวแดนสิใส่ ขวดโค้กครับ เสียบใส่ไม้บ่าวแดนก็สิสอยเอา เพราะว่าบักยมมันอยู่สูงครับพี่น้อง คันเฮาขึ้นไปนี่ อันตราย อาจสิเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ครับ กิ่งอาจสิหัก เฮาก็สิเจ็บได้ สูตรบ่าวแดนก็สิมี ขวดโค้กครับ นี่ ขวดโค้ก พี่น้องขวดเปล่าเฮานี่แหละ กับไม้ไผ่ เดี๋ยวบ่าวแดนสิ มาบอกวิธีเฮ็ดครับ เฮาก็ใส่มีดครับหรือคัตเตอร์ก็ได้ตัดก้นมันออกครับพี่น้อง แบบนี้ครับ วันนี้เฮาก็สิ เฉือนจักหน่อยครับ ให้เป็นบั้งเป็นบั้ง ก็สิได้เป็นแบบนี้ครับพี่น้อง เฮาก็สิเปิดฝาออกครับ สิมาใส่กับไม้ไผ่ ใส่บ่ได้ครับมันขับจักหน่อย เอาไปเฉือนออกจักหน่อยครับพี่น้อง เมื่อเฉือนแล้วเฮาก็ลองใส่เบิ่งอีกครับว่ามันเข้าบ่ โอ้ยพอดีแล้วพี่น้องพอดีแล้ว ครับ ก็ออกมาจังซี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่เดือนสิพาไปสอยให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เปิดยม หลายแห่งครับพี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆแต่ก็สูงครับ ไม้สี่เมตรครับ เฮาบ่ต้องขึ้นเลยครับพี่น้อง ใส่สูตรบ่าวแดนแบบนี้ครับ บ่มีเหียครับพี่น้อง อยู่ปลายสูงปานใดเฮาก็ได้กิน คันเฮาขึ้นนี่กิ่งสิหักได้เพราะมัน หน่วยมันสิอยู่ปลายครับ เฮาต้องใส่สูตรนี่แหละครับพี่น้องเฮ็ดง่ายๆ นี่แบบนี้นะครับพี่น้อง เก็บง่ายๆผู้ใหญ่ก็เก็บได้เด็กน้อยก็เก็บได้ บ่อันตรายครับพี่น้อง ขวดเปล่าอันเดียวกับไม้ไผ่เก็บมะยมได้ที่บ่เกิด อุบัติเหตุ และมีแต่ความปลอดภัยครับ